สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณหมี
เริ่มต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
ใกล้ปีใหม่และส่งท้ายหน่อย
ครับ
หายาก
อ่า
ต้องบอกเลยรุ่นนี้หายากนานๆจะมีหลงมาทีสำหรับเต็นท์เรา
ครับ มีน้อยมีน้อย มีน้อยครับ
มันเริ่มเหลือสภาพดีน้อยเต็มทีแล้วนะครับ
ครับ
ท่านใดอยากได้ rare item ไปเก็บไว้ก็ต้องรีบซื้อกันหน่อย
อ่า ใช่ครับ
เปิดราคาก่อนคุณหมี
สามแสนสี่หมื่นห้าพันครับ
ร้อยแรงเทอร์โบเห็นหน้าแบบนี้ก็ตาเต็มปีสี่เจ็ด
ราคานี้ติด power ให้นะ
power ให้
ใช่ครับสามแสนสี่โอนให้ใช่ครับ
โอนให้ส่งให้ เปลี่ยนถังของเหลวให้
ใช่ครับ
ดูแลระบบไฟระบบแอร์ให้
ทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่าง
ปูเสือรอเลยหน้าบ้าน
เต็มระบบ
ครับ
กระบะใหม่
กระบะใหม่หนึ่งลูกครับ
เหล็ก
เหล็ก
เหล็กทั้งลูกยาวเท่าไหร่คุณหมี
สามเมตร วัดในนะครับ สามเมตรเลยครับผม
อ่า อ่าสามเมตรกว้างเมตรเจ็ดสิบห้า
ใช่ครับประมาณนี้
อ่า แผงสี่สิบเซน ใหม่ไหม
ไม่
กระบะนะ
บ้าไม่
อ่าล้อกระทะผ่าสี่เส้นเลย
อ่าครับ
นะครับ เดี๋ยวขอดูภายในหน่อย
ภายในเราหุ้มใหม่ให้ท่านเลยนะ แผงข้างยังยังหล่อยังสวยยังเงาอยู่เลย
นี่เครื่อง
ครับ
สี่ เจ บี หนึ่ง ไม่น่าต้องคุยอะไรกันเยอะ
แหนบหน้าหลังเพลาลอย
สำหรับเครื่องตัวนี้
เอ็น เค อาร์ ร้อยแรงเทอร์โบ
รถห้างรถห้าง
รถห้างครับ
รถห้างไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะปีสี่เจ็ด
ครับ
ตาเต็มแท้ล่ะ
ตาเต็มแท้
ต้องบอกว่าตาเต็มแท้เพราะว่า ตัวตาเต็มเนี่ยจะมีตั้งแต่ปีสองพันสี่นั่นแหละขึ้นไปถึงสองพันห้าผลิตแค่สองปี
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาชอบเอารุ่นเก่ามาใส่กัน <laughs> แต่วันนี้ตาเต็มแท้เลยครับแท้เลยรถแท้เลยนะครับ แล้วรถสีสันเก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับทั้งคัน
ซื้อกลับบ้านเมียไม่บ่นอ่ะ
ใช่ครับ ได้สี
เพื่อนไม่แซวเมียไม่บ่น
เครื่องดี
นะครับ ใช้งานยาวๆนะครับผมดูแลไปแล้ว
ดูแลเรียบร้อย
นะครับ ดูแลไปแล้ว
ระบบไฟระบบแอร์ เรา
ราคาก็ไม่แพงด้วยแอร์ไฟติดไหมเนี่ย
ใช่ครับ ครบหมด
จัดให้หมด
จัดให้หมดครับ
ส่งไกลๆได้ไหม
โอ้โห ทั่วประเทศไทยครับ
ได้นะ ไม่ย่างไม่ไม่ไม่เกี่ยงเลยนะเรื่องส่ง
ใช่ครับ
ขับไป
ขับไปแล้วไม่สไลด์แน่นอน
ลุยเลย
ใช่ครับ
ดีไม่ดีเดี๋ยวรู้กัน
เราค้างส่ง
พังเป็นพัง
เราจะไปนี่ก่อนปีใหม่แล้วส่งให้ครบหมดเลยเนี่ยสำหรับลูกค้าที่รอรถลุย
อืม หลายคันไหม
ก็อีกสามสี่คันครับ
เชียงรายอุดร
อ่าร้อย ร้อยเอ็ด
ร้อยโอ้โหส่งไหววะ
<laughs>
ก็ ถ้าเอกสารเสร็จทัน
ทัน ใช่ครับ
ถ้าเอกสารเสร็จทันเราก็จะพยายามส่งให้ได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าคันไหนเอกสารไม่ทันหรือรถไม่เสร็จก็ต้องขอข้าม
ใช่ครับ
แต่แต่จริงๆอยากจะให้ส่งให้หมดแหละครับแต่ว่าก็ก็ไม่กล้ารับปากกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่เสร็จอะไรแล้วจะผิดคำพูดกัน
ใช่ครับ
นะครับก็ไม่ดีนะครับ ผมก็จะรับปากในส่วนที่ผมทำได้แน่ๆแหละเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าอะไรที่ผม
ใช่ครับ
ไม่ค่อยแน่ใจหรือว่าไม่ชัวร์เนี่ยผมจะไม่ค่อยรับปากพี่ๆท่านใดถ้าใครมาดูรถที่เต็นท์จะทราบ
ครับ
นะครับเราจะเอาเฉพาะที่ มันได้แน่ๆ มันได้จริงๆแล้วก็จะรับปากกันนะครับอะไรที่ไม่ได้เราก็จะไม่กล้าพูดหรอกเพราะว่า
อืมใช่ครับ
บางอย่างมันก็เราควบคุมไม่ได้
อ่าใช่
ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะครับผม
บางอย่างเป็นเจ้าเป็นเป็นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เข้าไป
อ่า เป็นเรื่องการโอนการอะไรเรื่องขนส่งเพราะว่าปลายปีเนี่ยงานพี่ๆเขาจะเยอะ
ครับ ครับ
ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะไป
บังคับเขาไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
แซงได้อะไรได้มันก็ต้องตามคิวกันไปใครมาก่อนก็รับเรื่องก่อนก็ทำก่อน
ใช่ครับ ครับ
เสร็จก่อนนะครับของเราบางทีมันไปหลังก็ต้องรอกันไป
รอคิวไป
นะครับผมอ่ะ ก็ ฝากพี่ๆไว้ด้วย
ประมาณนี้ครับ
หนึ่งเรื่องหนึ่งคัน
อ่าหนึ่งคัน
หายากแน่นอน
ครับสามแสนสี่หมื่นห้าพัน
คือ ปีนี้ขายไม่น่าจะถึงยี่สิบคันดี
อ่าครับ
เนาะ
สวยๆนะสวยๆเนี่ยเราคัดกันมาสวยๆครับ
อ่าปีนี้ไม่น่าจะถึงยี่สิบคันดีนะไอ้รุ่นนี้นะไอ้ตาเต็มแท้เนี่ยนะ
ตาเต็มใช่ครับ
เออปีนี้
รถห้างนะ
มารถห้างเนี่ยผมน่าจะไม่ถึงยี่สิบคัน
ถ้ายิ่งเป็นสีขาวผมเพิ่งเจอคันเดียวนะ
อ่าสีขาวแท้เนี่ยมีมีเคยขายไปหนึ่งคันแปดหมื่นโล
<laughs> อ่าพี่จากปราจีนแล้วแกไปใช้ที่เชียงใหม่นะ
สวยกิ๊บเลย สวยกิ๊บเลยสวยกิ๊บเลยคันนั้นก็
<laughs> น่าน่าจะดูเราอยู่
เจ็ดแปดหมื่นโลสวยกิ๊บเลยคันนั้น
ครับ
ก็ เนี่ยครับเวลาเราซื้อรถเยอะเราก็จะเจออะไรที่แบบไม่เคยเจอ
ครับ
หลายท่านเถียงโอ้ยไม่มีไม่มีมี
ครับ
เชื่อผมเถอะแค่ท่านไม่เคยเห็น
ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีมีแต่ท่านไม่เคยเจอนะครับ คันนี้ก็แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ย เก้าสิบเก้าคันอะสีนี้แหละไอ้รถสีขาวเนี่ยมันอาจจะมีรถฟีดบางล็อตหมายความว่าเขาสั่งทีร้อยสองร้อยเนี่ย คือเขาสั่งให้ทำสีอะไรเขาก็ทำให้นะคุณหมี
ครับ
สั่งทำสีเหลืองยังทำให้เลยแต่ว่าท่านต้องซื้อจำนวนขนาดนั้นนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าท่านมาซื้อคันสองคันเหมือนรถอาเคอรี่เนี่ย ไอรีโวเนี่ยสีส้มเนี่ยเขาก็ทำสีส้มให้แต่เขาซื้อพันคัน
ใช่ อ่า
ห้าร้อยคันอย่างเงี้ยมันฟีดใหญ่ล็อตใหญ่อย่างเงี้ยเขาทำให้ได้นะครับเหมือนสีขาวเช่นกันก็เป็นรถบริษัทที่เขาสั่งสีขาวเขาทำให้แต่ถ้าเกิดจากศูนย์เลยเนี่ยตั้งขายในโชว์รูมเนี่ยต้องเป็นสีนี้เลย
ใช่ สีน้ำเงิน
สีเดียว
ครับ
นะครับอีซูซุไม่ค่อยมีสีให้เลือกวันนี้รถบรรทุกก็มีสีขาวสีเดียว
สีขาวล้วน
ไม่มีสีอื่นนอกจากซะว่าท่านจะซื้อเยอะอย่างผมว่านี่แหละแล้วท่านก็เลือกเอาได้แต่ถ้าเกิดท่านซื้อไม่เยอะจริงท่านก็ต้องซื้อสีขาวมา
ๆอ่า
แล้วก็มาทำเอา
มาทำเอา
เออนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะ
สามแสนสี่หมื่นห้าพันแถม power โอนฟรีส่งฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวฟรี
โอ้ ครับ ได้กระบะใหม่
นะครับได้กระบะใหม่ท่านลองดูเผื่อถูกใจท่านใดก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรไลน์
หนึ่งลูก เบอร์โทร ราคาขึ้นให้
ส่วนใหญ่จะขึ้นเบอร์โทรแล้วกันไลน์ไม่ค่อยได้ขึ้นเพราะว่าพี่ๆอาจจะไม่ค่อยเก่งกันอาจจะไม่ค่อยแม่นโทรเนี่ยง่ายสุด
โทรง่ายสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวพอโทรมาหาผมเดี๋ยวผมให้เบอร์หมีโทรกลับไปส่งลงส่งไลน์กันได้นะครับ
โทรกลับครับ
เบอร์โทรกับไลน์ขึ้นไว้ให้ปีรถถ้ามีช่องจะขึ้นไว้ให้แถวๆเนี้ยตามมุมๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลย
ทิ้งกลางเลย
อ่านะครับผม
ไม่มีวันหยุดโทรไม่ได้เลย
สำหรับ โทรได้ปีใหม่ถ้าใครอยู่ก็จะแวะมาก็ได้
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็ ไม่รู้คลิปนี้ออกเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าสวัสดีปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าเลย
อ่ะ ใช่ครับทีเดียว
คลิปนี้ต้องออกสักทีนึงอ่ะไม่ส่งท้ายปีเก่าก็สวัสดีปีใหม่
ครับ
นะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ ผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัส